สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้เดี๋ยวมาพูดถึง Jacket ตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาจากร้าน Pinky Tailor นะดูกันครับ เริ่มต้นก่อนเลยคือ Pinky Tailor เนี่ยถือเป็นร้านสูทที่อยู่คู่กับคนกรุงเทพมานานมากแล้วนะครับ เวลาเราพูดถึงสูทที่จะตัดไปงานแต่งเพื่อนหรือไปร่วมงานสำคัญหรืออะไรเงี้ยครับในสมัยรุ่นพี่รุ่นพ่อเราอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดพูดถึงร้านหรือให้แนะนำร้านเนี่ยก็จะต้องแนะนำร้านอย่าง Pinky Tailor เป็นหลักด้วยนะ จริงๆผมก็ได้รับข้อมูลแบบนั้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ถือเป็นร้านที่หลายคนให้การยอมรับคือร้านที่มาแล้วเนี่ยน่าจะได้สูทที่ดีกลับบ้านแน่นอนนะครับซึ่งร้าน Pinky Tailor ครับเปิดมาตั้งแต่ในปีคศ 1980 นะซึ่งอยู่มายาวนานนะครับประมาณ 40 กว่าปีแล้วสไตล์ที่เห็นชัดที่สุดเลยก็จะเป็นสไตล์แบบแนวอังกฤษนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมีบ่านิดนึงนะครับแล้วก็มีการลองแบบชั้นด้านในให้มี structure นะครับออกแนวแข็งๆหน่อยๆแล้วก็ให้คนใส่เนี่ยดูรู้สึกภูมิฐานนะอันนี้เป็นสไตล์ของอังกฤษนะครับผมแน่นอนว่าพอมาถึงรุ่นลูกครับอย่างคุณวินหรือปวินเนี่ยครับสไตล์ของร้านก็จะเริ่มค่อยๆ ปรับเปลี่ยนนะเป็นสไตล์แบบ contemporary มากขึ้นนะครับก็คือร่วมสมัยนั่นแหละคุณวินเองเนี่ยได้ไปแบบเห็นชุดสูทหลายๆแบบแล้วก็ค่อยๆพัฒนาช่างที่มีอยู่ในมือนะให้มีสไตล์ที่แบบร่วมสมัยมากขึ้นนะครับใครก็ตามที่กำลังจะตัดชุดสูทต้องเคยได้ยินชื่อนี้แน่นอนนะครับซึ่งในคลิปเนี่ยมันมีครั้งหนึ่งที่ผมแวะไปหาพี่วินเนอะแล้วก็พาทุกท่านไปดูร้าน Portrait of P Portrait of P เนี่ยก็คืออยู่ชั้นบนนะครับของร้านประวินนะครับซึ่งเป็นร้านที่พี่วินเนี่ยตั้งใจจะสร้างให้ออกมาเป็นแนวแบบ contemporary จริงๆ มีความอิตาเลียนอยู่หน่อยๆ แต่เป็นสไตล์ที่พี่วินชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ หลังจากนั้นได้สักพักครับพี่วินก็เลยเรียกเข้าไปเพื่อให้ช่วยดูผ้าหน่อยว่าชอบผืนไหนเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งพี่วินบอกว่าเดี๋ยวเราจะเอามาตัดเป็น sport jacket ดีๆ สักตัวหนึ่งนะครับ เราก็เลยค่อยๆนั่งดูครับว่ามีผ้าแบบไหนบ้างนะ ก็จะมีแบบผ้าจากอังกฤษหลากหลายรูปแบบเลยครับ แต่ว่าเราไปสะดุดตากับเล่มเล่มหนึ่งครับ คือ Golden Fox Golden Fox เนี่ยเป็นเล่มผ้าของแบรนด์ Fox Brothers นะครับ หลายๆคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากับ Fox Air อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่ชุดหนึ่งเนอะซึ่งเป็น Fox Air สีน้ำเงินลาย Grain Check นะครับ คราวนี้ไปสะดุดกับ Grain Check เหมือนกันเป็นลายสีน้ำตาลทองนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พ่วงเข้ามาคือลายแบบ Window Pane สีเขียว เป็นสีเขียวแบบ jade อะครับ ผมคิดว่าไอ้สีเขียวที่แซมเข้ามาเนี่ยมันดูน่าสนใจมากนะ แล้วก็ได้ผ้าที่ค่อนข้างเด้งสู้มือมากๆครับ อีกอย่างคือเป็นสีที่ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็เป็นลาย grain check ที่แบบสามารถใส่ได้ง่ายนะครับ เวลาเราเลือกตัด sport jacket จริงๆ ก็อยากให้เลือกเป็นลายๆนะ แล้วลายแบบนี้เนี่ยแหละครับที่มันเหมาะสมกับการมาตัดเป็นแบบ sport jacket เนาะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเลือก detail ครับ อันนี้ก็จะเป็น single breasted รายละเอียดก็จะเป็นแบบ patch pocket บ้าง แล้วก็แบบ 3 row 2 บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากมาพูดถึงแล้วกันน่าจะเป็นสิ่งที่ผม take ได้จากการไปตัดกับพี่วินแล้วกันนะครับ เป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วกัน ผมว่ามีอยู่ประมาณ 4-5 ข้อ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยคือพี่วินเองเป็นคนที่ใส่ใจลูกค้าค่อนข้างเยอะนะฮะ จริงๆ พี่วินอาจจะรู้จักผมด้วยแหละ อันนี้อาจจะเป็น A+ นะครับ แต่ว่าพี่วินค่อนข้างติดตามว่าแบบสไตล์แบบไหนที่ลูกค้าแต่ละคนชอบนะครับ ซึ่งแน่นอนพอมันเป็นผมแล้วเนี่ยพี่วินก็จะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้หรือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสไตล์ที่แบบไหล่ไม่ค่อยเยอะ อยากให้เป็นแบบ full canvas ที่แบบใส่ง่ายๆโปร่งๆแล้วก็มี structure ที่น้อย อันนี้คือเหมือนพี่วินเขาตั้งใจทำการบ้านมาด้วยนะ อันนี้อาจจะเป็นข้อดีมากๆ ถ้าเกิดคุณได้ตัดกับร้านสูทที่เข้าใจคุณค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจาก Jacket ตัวแรก อาจจะเกิดขึ้นที่ Jacket ตัวที่ 2 หรืออาจจะเกิดจากชุดสูทตัวที่ 3อะไรเงี้ยครับแต่เนื่องจากว่าโอเค เราสื่อสารกันบ่อย ผมกับพี่วินคุยกันบ่อย ก็เลยกลายเป็นว่าเขาค่อนข้างเข้าใจผมประมาณหนึ่งเลยครับ โดยที่ผมไม่ต้องบอกอะไรเยอะ เริ่มตั้งแต่แรกเขาก็จะบอกชัดเจนครับว่า Jacket ตัวนี้อยากจะตัดให้มันดูโปร่งมากๆ ดูเบาดูสบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งแน่นอนมัน impress ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาบอกเลย อันนี้ถือเป็นความประทับใจแรกครับที่ได้จากการที่ไปตัดพิงกี้นะ ข้อ2ครับคือจำนวนครั้งในการลองตัว ต้องบอกก่อนครับว่าจำนวนครั้งในการลองตัวไม่ได้หมายความว่ามัน relatable กับความสวยงามของชุดสูทหรือ Jacket นะครับ อธิบายอย่างนี้ ไม่ได้หมายความว่ายิ่งเราลองตัวเยอะเท่าไหร่ชุดสูทหรือ Jacket ตัวนั้นจะสวย ไม่ใช่อย่างนั้นครับ อาจจะลองน้อยก็ได้ ชุดสูทก็ดูสวยดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการได้ลองเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรามั่นใจได้มากขึ้นครับว่าไอ้ทรงที่มันจะออกมาเนี่ยมันพอจะคาดเดาได้ว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหน เพราะฉะนั้นแล้วการลองเยอะก็เหมือนเป็นการพยายามแบบรับรองความมั่นใจให้ตัวเองแล้วกันนะครับว่ามันน่าจะออกมาประมาณนี้แหละ การได้ลองตัวกับพี่วินรอบนี้ก็คือได้ลองตัวทั้งหมด 4 ครั้งนะ ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยครับ ค่อนข้างเยอะ แต่ละครั้งก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นแบบครั้งแรกมาก็จะมีแบบลองตัวโดยมีแผ่นหน้ากับแผ่นหลังนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นโครงสร้างใดๆ ก็คือเป็นตัวผ้าเพียวๆนะครับ ตีเกล็ดมาบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อเข้าอกเข้าเอวนิดนึงครับ แต่ว่ายังไม่ได้ feel ว่ามี canvas แล้วมันออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่รอบ2เนี่ยเริ่มมี canvas มาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่แขนเข้าไป ก็คือเราแค่ลองว่าแบบฟิตแบบนี้เป็นยังไงนะครับ ช่วง armhole รั้งเกินไปไหมเพราะเขาตัดค่อนข้าง high มาช่วงแรกนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเหล่านี้ก็คือเราสามารถปรับได้เรื่อยๆนะ3กับ4เนี่ยก็คือ final adjustment ละก็คือเราค่อยๆ ปรับทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ครั้งที่3เนี่ย Jacket ของผมยังไม่เรียบร้อยดีนะ แต่ว่าเราก็พอจะเห็นภาพแล้วครับว่าช่วงเอวเราจะปรับให้มันหลวมหรือปรับให้มันขยับออกอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับ ช่วงหลังเราใหญ่เกินไปไหม เรา clean หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราพอจะเห็นภาพแล้ว ส่วนครั้งที่4เนี่ยถือเป็นครั้งที่เรามาดู Open Quarter คือช่วงโค้งคือจริงๆเรา adjust มาตลอดแหละ 2 กับ 3อะไรเงี้ยครับ แต่ครั้งที่ 4 ผมแบบรู้สึกว่ามันโค้งได้อีก แล้วก็การต่อลายไม่อยากให้มันต่อแล้วโค้งเข้าหาครับ คืออยากให้ต่อแล้วมันตรงๆนี่เนาะ อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ เราสามารถมองได้จากการ fitting ที่ค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นข้อดีนะครับที่เราสามารถ fitting ได้เยอะ แถมเป็นการ fitting ที่ค่อนข้างเร็วนะ ผมอธิบายอย่างนี้ครับ fitting ที่ถี่ได้ขนาดนี้อาจจะต้องใช้ความสามารถของช่างหรือความพร้อมในการตัดเย็บที่ค่อนข้างเยอะนะ ที่ Pinky ครับคุณสามารถ fitting ได้แบบ 1 2 3 4 4 ครั้งเนี่ยภายในแค่ 4 อาทิตย์ อย่างมาก 6-7 อาทิตย์ วันนี้มาลองวันอังคาร อังคารหน้ามาลอง fitting ที่ 2 fitting ที่ 3 มาลองอังคารถัดไปอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดเขางานไม่ได้ล้นมือมาก ก็สามารถทำให้มันกลายเป็น pattern แบบนี้ได้เลย อาทิตย์ต่ออาทิตย์ ข้อดีของมันคืออย่างนี้ คือถ้าเกิดเราลองตัวเราทิ้งระยะเวลานานหน่อย เช่นประมาณ 3 เดือน 4 เดือน มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดหุ่นคุณเปลี่ยนครับ มันต้องวัดตัวใหม่หรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะต้องตัดผ้าใหม่หรือเปล่า หมายความว่าถ้าเกิดคุณอ้วนขึ้นหรือผอมลงมากๆ หรือคุณไปเล่นกล้ามอะไรอย่างนี้เนาะ หุ่นของคุณก็จะเปลี่ยนในระยะเวลา 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเห็นชัดนะ อันนี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับใครก็ตามที่ได้ตัดสูท sartorial ที่ใช้ระยะเวลาในการวัดตัวและค่อยๆตัดลองตัวประมาณปีหนึ่งหรือปีครึ่งครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดกับทุกคนนะ มันจะเกิดเฉพาะกับคนที่ตั้งใจจะสร้างหุ่นใหม่ หรือว่าตั้งใจจะลดน้ำหนัก หรือเผอิญช่วงนั้น enjoy eating เยอะเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่เนื่องจาก Pinky ครับเราสามารถลองได้ค่อนข้างถี่นะ แล้วก็ระยะเวลาที่แบบไม่ไกลกันมากทำให้หุ่นเราไม่ได้เปลี่ยนเยอะครับ เพราะฉะนั้น Jacket เราก็จะได้ในหุ่นที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับ ส่วนจะอ้วนขึ้นหรือผอมลงในอนาคตก็เป็นอีกเรื่องครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ถือเป็น a plus มาก ๆ ให้กับการลองตัวที่ Pinky นะครับผม ข้อ 3 ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมไปรับชุดครับ สิ่งแรกที่พี่วินเขาบอกผมทันทีหลังจากรับชุดคำแรกเลยก็คือถ้าเกิดมีอะไรอยากจะให้แก้เอากลับเข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยวเขาแก้ให้ นี่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ร้านส่วนใหญ่อาจจะไม่พูดถึงจริง ๆ แล้ว bespoke สูทหรือ bespoke Jacket ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นหมดครับ คือไม่ว่าใครก็ตามถ้าเกิดสามารถปรับได้ Master Tailor ก็จะปรับให้นะครับ นี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พี่วินเขาบอก เช่นแบบเขามีหนุนไหล่นะ ช่วงหลังนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบเอาเข้ามาปรับหรือเอาเข้ามาถอดได้ อันนี้คือสิ่งที่แบบผมว่ามันค่อนข้าง sincere นะ คนที่ขายของแล้วพูดอย่าง sincere แบบนี้ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้าง frank กับเราประมาณหนึ่งเลยครับว่าเรากำลังจะได้รับอะไรจากเขาไปในอนาคตเป็น service หลังบ้าน หรือเป็น service แบบหลังจากที่ได้รับของไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับต่อมาคืออย่างที่ 4 ครับ คือได้คุยกับช่างที่เป็นภาษาเดียวกัน คืออย่างนี้หลาย ๆ ร้านครับ คุณจะได้เจอกับคนวัดตัวอย่างเดียว หรือเจ้าของร้านครับ มันจะไม่ค่อยได้เจอกับช่างสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่เวลาเราได้คุยกับช่างจริงๆเนี่ย ช่างที่มาวัดตัว ช่างที่เขากลัดให้เรา แล้วก็ช่างที่เขารู้จริง ๆ หรือว่าเขาเป็นคนตัดเย็บให้เราจริงๆเนี่ย เราสามารถคุยเขาได้โดยตรงเลยครับ แล้วเราพูดภาษาเดียวกันคือภาษาไทยนะ บางครั้งภาษาก็อาจจะเป็น barrier เล็ก ๆ น้อยๆนะครับที่ทำให้เราแบบสื่อสารได้ไม่ตรงความต้องการจริงๆนะ แต่พอเป็นคนไทยด้วยกัน แล้วเราเห็นเขาอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราสามารถคุยกับเขาได้ อาจจะคุยผ่านพี่วินหรืออาจจะคุยกับช่างโดยตรงอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการตัดชุดสูทที่มีช่างคนไทยจริง ๆ มาคุยกับเราอาจจะเป็นเรื่องดีมากๆก็ได้นะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดบางอย่างที่พอคุยกับช่างตรงๆ แล้วเนี่ยช่างเขาเข้าใจ เช่นการต่อลายช่วงการตัด Open Quarter อย่างที่ผมบอกครับ คือตอนแรกมันจะพุ่งขึ้นนิดนึงครับ ลายเกนเช็คที่เป็นแนวนอนมันจะขึ้นนิดนึง อันนี้พอผมบอกไปแล้วช่างเขา get ครับ แล้วเขาก็ตัดให้มันเป็นแนวนอนปกติ คือไม่ได้หาจากร้านทั่วๆไปได้อะมันต้องเป็นร้านที่มีช่างของตัวเองอยู่ในร้านนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ลอง fitting ก็อาจจะเป็น a plus ให้กับ Pinky นะ เวลาผมไปลองเราเจอช่างเลย ซึ่งทุกวันนี้ก็สนิทกันแล้วครับ วันนี้เป็นข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 5 ที่ผมรู้สึกได้ก็คือว่าบางคนครับหรือบาง sartorial เขาจะมี pattern ที่ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราไปเลือกที่จะตัด bespoke ตัวใหม่เงี้ยครับสิ่งที่เขาจะลองก่อนเลยก็คือเขาจะลองปรับจาก Jacket ตัวเดิม หรือเราใส่ Jacket ตัวเดิมไปแล้วเราค่อยๆปรับอะไรอย่างเงี้ยเนาะข้อดีมันก็มีครับคือการทำงานของตัว Master Tailor ก็จะทำงานได้เร็วขึ้น แต่ว่าการที่คุณได้ไป bespoke แล้วคุณได้วัดตัวใหม่ทุกครั้งที่คุณไปผมคิดว่ามันอาจจะเป็น a plus อย่างหนึ่งเนาะคือมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับคือการที่คุณได้ไปแล้วคุณได้เจอกับช่างแล้วเขาวัดตัวคุณใหม่อีกรอบหนึ่งทุกครั้งที่คุณตัด Jacket หรือตัดสูทเนี้ยครับมันอาจจะเป็นข้อดีมากๆก็ได้นะเพราะว่าเราไม่มั่นใจหรอกว่าหุ่นของเราเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน คือ Jacket มันสามารถให้ตัวได้หรือมีความสามารถในการแบบรับเราได้แบบบวกลบเกือบ 5 กิโลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดแบบเรามีน้ำหนักที่ขึ้นเยอะขึ้น หน้าอกเราใหญ่ขึ้นแบบเซน2เซนอะไรอย่างเงี้ยครับ การวัดตัวใหม่อาจจะได้ Jacket ที่ใส่สบายขึ้นก็เป็นได้ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ Pinky Tailor ทำครับ ก็คือทุกครั้งที่คุณไปร้าน เขาจะวัดตัวให้คุณใหม่ ก็คือเขาวัดใหม่ทุกครั้งที่คุณไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือทั้งหมด 5 ข้อที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะ เวลาเราไปร้านคนไทยที่เขาใส่ใจเราประมาณนี้ ผมคิดว่า มันก็เป็นเรื่องดีมากๆ แล้วผมเชื่อว่าชุดสูทมันก็ควรจะได้รับการตัดเย็บจากช่างที่เข้าใจเราประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวมาดูภาพรวมแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะได้ดูภาพจากในวิดีโอบ้างแล้วนะ แน่นอนว่าตัว Jacket เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ มันอาจจะมีหนุนไหล่หนุนบ่าบ้างเล็กน้อยนะ แต่โดยรวมมันดูเบาดูสบายดูเป็นอิตาเลียนมากๆนะครับ รวมถึง patch pocket ที่เป็นรูปแบบแก้วไวน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตรงกระเป๋าด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเงี้ยก็เป็น barchetta สวยงามครับ เป็นรูปเรือ T-Roll 2ก็ถือว่า roll ได้สวยมากเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเขาตัดออกมาให้มันค่อนข้างแบบมี space นิดนึงนะครับด้านในทำให้รู้สึกเวลาใส่เนี่ยมันไม่ได้อบอ้าวขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้รั้งเราขนาดนั้นนะ แขนเนี่ยตัดมาได้พอดีประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผ้า fox ตัวนี้ครับที่เป็น Golden Fox เนี่ยมันค่อนข้างเด้งนิดนึงนะครับทำให้เกิดรอยยับบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งโอเค โดยรวมถือว่ามันดีมากๆแล้วครับ จะเห็นว่า Jacket ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะนึกไปถึงด้วยซ้ำครับว่ามันอาจจะตัดมาจากเมืองนอกนะ แต่ว่าอันนี้แหละคือฝีมือคนไทย ซึ่งผมอยากให้คุณไปลองดูครับ รายละเอียดเหล่านี้อาจจะต้องคุยกับช่างก่อนนะครับ แล้วก็การตัดเย็บระดับนี้อาจจะแลกมาด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แนะนำให้ลองคุยกับพี่วินดูนะครับ Pinky Tailor พี่วินเป็นคนตอบเองเกือบทุก message เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ลองทักแชทเข้าไปได้ใน IG นะครับ ผมเชื่อว่าพี่วินน่าจะให้คำตอบคุณได้ดีที่สุด แล้วถ้าเกิดคุณยังมองภาพไม่ออกว่าสไตล์เป็นยังไง ผมแนะนำให้เข้าไปดู IG ของ Portrait of P นะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ฮะกับ Jacket Golden Fox ครับ ตัวนี้เป็นสีที่ผมค่อนข้างชอบ แล้วผมเชื่อว่ามัน pairing ได้เยอะ สิ่งที่ผม pairing ให้ดูในคลิปก็คือเป็นเสื้อยืดสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่เป็น bandana อยู่ด้านในนะครับ เพื่อป้องกันเหงื่อให้ไม่ไปโดนตัว Jacket นะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ที่อาจจะชิลๆหน่อย มีบวกความเป็นอเมริกันนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้จะช่วยป้ายยาให้คุณไปร้าน Pinky Tailor ได้นะ อยู่ที่ตึกมหาทุนครับ แนะนำให้ไปลองดูนะครับ ทัก IG ไปก่อนได้นะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ